It's not a game. It's a
ยินดีต้อนรับสู่ Jk Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุดข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญและฟีเจอร์เด็ดๆ ของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวฉบับเต็มของ Range Rover SUV รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV สุดหรูที่ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี Range Rover รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์หรูหราและทรงพลัง ด้วยเส้นสายที่เรียบหรูมือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวรถ และหลังคาลอยที่ช่วยเพิ่มความลู่ลมของตัวรถ ไฟหน้าเลดและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Range Rover ไว้อย่างชัดเจน ในด้านขุมพลังรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์ วี แปด ที่ทรงพลังรุ่นไฮบริดแบบ Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแต่ไม่อยากลดทอนสมรรถนะ เครื่องยนต์ วี แปด ให้แรงม้าและแรงบิดที่ยอดเยี่ยม ขับขี่นุ่มนวลบนถนนไฮเวย์ ส่วนรุ่นไฮบริดช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความหรูและความรับผิดชอบต่อโลก ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างประณีต เบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยไม้แท้และไฟ ambient light ที่ปรับได้ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลาย หน้าจอสัมผัสโค้งขนาด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วมาพร้อมระบบ Pivi Pro ที่ทันสมัยใช้งานง่ายเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ และยังมีระบบเสียงระดับ high-end จาก Meridian ที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เหนือระดับ พื้นที่โดยสารกว้างขวางโดยเฉพาะรุ่นฐานล้อยาวมีที่นั่งด้านหลังแบบ Executive ที่ปรับเอนนวดได้พร้อมจอภาพส่วนตัวทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเหมือนนั่งในชั้น First Class เรื่องการขับขี่ Range Rover สองพันยี่สิบห้า ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่ปรับระดับอัตโนมัติ และระบบ Terrain Response ที่เหมาะกับทุกสภาพถนนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และเทคโนโลยีช่วยขับขี่เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยจอดและกล้องมองรอบคันทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ Range Rover SUV ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่างมรดกทางแบรนด์กับนวัตกรรมล้ำสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีในรถคันเดียว หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่สเปคและการเปรียบเทียบอย่าลืมกดติดตาม Jk Auto Review แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้